โอ้
โอ้ยคนดูเยอะมาก
ฮัลโหล
พันเจ็ดโอ้สวัสดีคนดู
นี่คือคนของ
หนึ่งสองพันคนแล้ว
โอ้ สองพันคนแล้ว เอ้ยนี่ไง
ของน้องปัง
อ๋อ นี่ของน้องปางเหรอ
ใช่ค่ะ
เราจะแชร์ยังไงอ่ะ
ไม่ขอขอจอยดิ
ไอจีหนู
โอ้โห
แต่ว่าเสียงมันจะก้อง
เออไม่เอาอ่ะ
นี่เลยไอจีเดียวเลย
ยังไงอ่ะ
อันนี้คือไลฟ์ใน ไอ จี ใช่ไหม
ไอจีหนูค่ะ
พี่ตาลพี่ตาลหยิบ
ตอนนี้พวกเราอยู่ด้วยกันเพื่อรอที่จะดูละครนะคะ
ผมฝาก
ไปเลยลูก
เอาเอากระเป๋าด้วยครับ ใช่พี่ลูกว่าเสียกระเป๋าใบเล็กอะครับพี่ว่า
ทำอะไรกันอยู่คะ
ใช่ครับ
พี่น้ำบึ้ง
ครับผม
ชมพู่
ไม่เธออ่านคอมเมนต์แป้งต้องเคยอ่านคอมเมนต์ใช่
ครับ พี่ปางไลฟ์ไปเราจะนั่งอ่านชมพู่เอ๊ะเรา
กีฟสวัสดีค่ะ
อ่านอะไรอ่ะ
จะนั่งอ่านคอมเมนต์เอ้ยไม่ใช่อ่านไปไหนวะ
อ่านเราจะลงไอจี
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
โทรศัพท์ ไอโฟนนะครับ
เห็นรอดูอยู่เลยค่ะ
เมื่อคืนใครดูละครตอนหนึ่งบ้าง
ใช้พี่ลูกว่าแล้วนะ
สวัสดีพี่ปางสวัสดีพี่ฟิล์มสวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ปางคนสวย
สวัสดีครับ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 เอ้ยเดี๋ยว
พี่ปางเห็น พี่ปางเห็นผมไหม
พี่ปังยิ่งชอบพูดในรายการอยู่ว่าผมเสียงดัง
ไม่ทันแล้วป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
ขอ
สวัสดี
ปางชมพู่
ตอนแรกก็สนุกนะ
ตอนแรกก็สนุกแล้ววันนี้สนุกกว่าเดิมนะคะ อย่าลืมดูตอนสองนะคะ
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดี ทุกคนนะครับ
Say hi from สิงคโปร์หน่อยเร็ว
โอ้ย
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
มีภาษาญี่ปุ่นด้วยอาจจะอ่านไม่ออก
แต่ผมอ่านออกนะ
เอาแปลแปลมามามา
เฮ้ย
บ้าเหรอ
นี่นะคะ คนนี้รับบทเป็นครุฑที่เมื่อวานเล่นน่ารักมาก แต่ตอนโตอาจจะผิดหวังนิดนึงนะคะ
เรามาดูไลฟ์กันนะครับก่อนละครจะมาได้ที่ไอจีพี่ปรางนะครับ
อาจจะผิดหวังนิดนึง
เออซ้อนที่มา
นี่ได้เลยมัน
ได้ปะ
มีคนบอกพี่น้ำผึ้
พี่น้ำผึ้ง
ง
ขอบคุณค่ะ
แล้วไงแล้วเราจะพูดอะไรกัน
พี่ปางอ่านดิพี่ปางเอาเลยพี่ปางลุยเลย
ก็พูดพูดถึงละครคืนนี้กันไหม
คืนนี้มีอะไร มี love scene ไหม
คืนนี้มีอะไร
คืนนี้มี love scene หรือยังคะ
โอ้แม่อย่าทะเลาะกันขนาดนั้นจะ love scene อะไรคะ
จะยิงกันอยู่แล้วตอนตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ย
คืนนี้อาจจะไม่ตายกั่นไปข้างหนึ่งค่ะ
ใช
เจอกันที่ต้นตาลนะ
เออเจอกันที่ต้นตาลค่ะคืนนี้
วัน วันนี้มีคนใจร้ายครับผม
อะไร
เอาบีใจแล้วทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มีคนใจร้ายไง
เลยคุยกันไปเลย
ไหนอะมีใครถามอะไรเอางี้ดีกว่าให้ถามคำถามดีกว่า
เออถามคำถามเกี่ยวกับละครมาเลยค่ะ
ฉันสำลัก
อ้าวพี่ปังไปไหนอ่ะ
เราไม่ใช่ถาวร
พี่ปังแจก mini heart สองดวงให้เราหน่อยครับรอพี่ปังก่อนนะพี่ปังไป
รอรอพี่ปังไป กินน้ำแป๊บหนึ่ง
เร็วๆชวนคุยไปนุ๊ก
แฟนๆเรียกหาแล้ว
ทุกคนเปิดทีวีหรือยังคะ
ทุกคนเปิดช่องวันรอหรือยังครับ
อีกแค่ยี่สิบนาที
ไหนอะมีคอมเมนต์อะไรบ้าง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเขาบอกว่าเลดี้ปังร้องเพลงให้ฟังหน่อย
หน่อยละครสนุกมากเมื่อวานตอนแรกสนุกมากนั่งดูยุย้อนหลังอยู่เลยค่ะจะไหล
เออดีค่ะ
นะสวัสดีครับสวยหล่อทุกคนไฮ อะไรกัมพูชาเหรอธงชาตินี้
บอกว่ารอดูละครครับ
ใช่ พวกเราก็กำลังรอดูละครพร้อมกันอยู่นะคะ ตอนสอง เดี๋ยวพวกเราจะเล่น Twitter ด้วย
ใช่
เมื่อวานเรา
แล้วเราก็จะไลฟ์ด้วยไม่ใช่
มีคนบอกว่าเมื่อวานเมื่อวานตอนแรกสนุกมาก
ไม่ใช่ ดีใจมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ
ย้อนหลังพี่ปรางอยู่เลยค่ะพี่ก็ไลฟ์เลยมาดู
ทุกคนแสดงดีมากๆเลย
โอ้
อ้า
ครับ
ดีอะไร
ตอนนั้นรับเด็กมากมีไปไหนมีห่วงกินอ่ะลูก
ผมมีอินโดมีกัมพูชา
ละครออนวันไหนบ้างคะพี่ปา
ออนวันพุธพฤหัสครับ ไม่ได้ชื่อปางขอโทษ
แค่เนี้ยมาที่ปัง
พุธพฤหัสสองทุ่มยี่สิบครับทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ด
ขอระวังโควิดด้วยนะ
มีแต่คนชมว่าแม่สวยอ่ะ
ก็นี่มันไอจีฉันน่ะ
เขาไม่ชมซูบ้างเหรอ
ไม่ใช่ก็ไม่ไม่ไม่ได้จะหมายความว่าอย่าง
นี่มันไอจีฉันไง
เขาไม่พูดถึงเรื่องอื่นใช่ไหม
ไง ไม่ใช่จะหมายความว่าอย่างไรจะหมายความว่าปลื้มปิ่มแทนว่ามันชมสวย
อ๋อ
ไหนอะมีใครถามอะไรอีกมา
ทั้งดูทั้งทวิตเลยตอนนี้
เนี่ย
อ๋อนี่คือมันจะแบบล้าหลังนิดนึงใช่ไหม
ใช่มันจะดีเลยนิดนึง
แล้วมันมี คิว แอนด์ เอ ป่ะ
ไหนมันมีเหรอ
ดูทุกตอน
ไม่มีไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
มีไหมมีไหมบิวแห้งมากเลยแล้ว
มิวมิวอะไรเนี่ย
ตอนนี้ไงมีคำถาม
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
อ่ะ ชอบฟาร์มผมมาก
ชอบอะไรนะ
พี่ฟิล์มกับพี่เทวราชใครปักแจ๋วกว่ากันค
อ่
น้องแป้ง
ะ
ะ
น้องแป้ง น้องแป้งเลือกคำถามก็ต้องเทวราชสิครับก็ต้องพี่เทวราชอยู่แล้วใช่ไหมพี่ปางถ้าพี่ปางยืนยัน confirm ว่าพี่เทวราชใช่ไหม
กุมหัวเลยอะ
อ๋อนี่มี
ช่วยทำให้ผมมั่นใจหน่อยสิ
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพูดตรง
เขาน่าจะพิมพ์ผิดเขาบอกว่า
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกอะไรที่อะไรที่ผมดีๆอ่ะ
เขาบอกขี่หมาเท่มากครับ
พี่พิมเอาไอจีจอยมา
ๆ
เอาไอจีจอยมาแล้วปิดเสียงอ่ะแฟนคลับหลายๆคนจะได้เข้ามาด้วย
ขี่ เออ จะได้มีแฟนคลับฟิล์มด้วยไงฟิล์มเข้ามาจอยสิ
แฟนคลับซูซูจอยเข้ามาเลย
จอยยังไงอ่ะ
นี่ไง เนี่ยอินไว้เข้ามาหาพี่ปางอ่ะเอาไอไอจีตัวเองอ่ะ
อ่ะ
ใช่
แล้วก็ทำยังไง
นั่นไหนวะขอเขารวมยังไง
ขอเข้าร่วมไหมขอเข้าร่วม
ส่งแล้วส่งแล้วกด
แล้วก็ต้องเราก็ต้องกดรับ
กดจากเครื่องนั้น
แล้วเราก็ตั้งของเราเงี้ยเหรอ
แล้วแล้วเราปิดเสียงเลย
อันนี้ป่ะเอสเอฟ
ใช่ accept ซูของ เอาโทรศัพท์ออกมาง่ายกว่าปะ
ธนภัทรขึ้นยัง
แล้ว
ของตัว
มันจะเอ็กโค
เธอเธอรับของซูไหมยัง
แล้วเห็นไหมมันจะเอ็กโค
ก็ทำที่มันอยู่ด้วยกัน
โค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 
ออกไงวะ
ถ้าสมมติว่าเราเป็นไลฟ์อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเพราะว่ามันมา ไม่เราออกยังไงอ่ะ
มันก็โคอยู่ดีอ่ะ
เออเอาโทรศัพท์ไปไกลๆเลยเหรอ
เอาโทรศัพท์พี่ปางไป
ไม่เดี๋ยว
อ๋อแยกกันอยู่แยกกันอยู่ไปขึ้นลิฟต์ไปชั้นสาม
ประเด็นคือเราไม่อยู่ด้วยกันอยู่ดีไง
ใช่ใช่
ไม่เราจะคุยอะไรกันก่อน
เรา ไอ้โฟออกไป
ออกไม่อยู่
นี่คือบรรยากาศนะฮะ
เนี่ยคงกันอยู่ขนาดนี้เลยเหรอ
สภาพ
ไม่เราจะคุยกันยังไงก่อนนะ
ทำไมไล่ทำไมไล่ซูบี
เรียกเอโคเหรอ
คุณอ่ะ
ขึ้นลิฟต์
แม่แม่ไม่ได้หนูกลัวผี
เอาง่ายๆกลับกลับไปที่เครื่องเดียวเพราะสุดท้ายยี่สิบนาทีคือไม่ได้คุยกับคนดูเลยจ้ะ
กลับไปหากันในออกออกออก
มานี้
เออออกเถอะ
กลับมาที่เดิมเถอะ
กลับไปเล่นกันเดียวคนเล่นไปเล่นกันเถอะ
ฉันว่าไอ้เดี๋ยวฉันปิดยังไงอ่ะ
ไม่น่าหาเรื่องเลย
อ่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ
ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วครับเชิญคุยกับ คุณสาริกา
เธอพูดสิ
พูดอะไรอ่ะ
คุยกับเนี่ยคุยกับแฟนๆเร็วๆเออเขาอยากคุยกับฟิล์มเนี่ยอ่ะใครอยากคุยกับฟิล์มบ้างคะพิมพ์มาเลย
ก็มีแต่แฟนแฟนๆที่ฟังเขาพูด เขาไม่ได้อยาก
เดี๋ยวพี่จะอ่านให้
ถามว่าดูแล้วต้องทายาทานยาแก้ปวดหัวไหม
อะไรนะ
ดูแล้วต้องกินยาแก้
อ๋อ
อ๋อวันนี้ใช่ไหม
ปวดหัว
ก่อนตอนนี้ก่อนดูก็คือ
คะ
ตัวอย่างแล้วเครียด
เตรียมเตรียมที่อุดหูไว้ด้วยที่กันเสียง
ไม่ไม่ต้องเปิดทีเอ้ยเปิดให้เบากว่าปกติอะ
ไม่โปรโมทโปรโมทโปรโมทละครไม่เอาละ
โอ้โหอะไรครับคุณออยอะไรครับเห็นนะ
ไม่เอา
มีเพื่อนมีเพื่อนเข้ามาดู
อะไรอ่ะ
อีท พี่ฟิล์มชอบพี่ฟิล์มโอ้ย
โอ้โห
กลับกลับไปเลี้ยงลูกทำไม คิดถึงคิดถึงนะ อย่าลืมดูละครด้วยเปิดช่องวันรอเลย
ขอสวัสดีค่ะอินซีอยู่ไหมคะ อินซี
อินซีไปไหนอินซีกินอยู่
แฟนไปไหนคะ
อ๋ออินซี
อินซีเขามีจ็อบเป็นครูสอนเทนนิส
ใช่ครับถ้าอยากเล่นเทนนิสไปเรียนเขาได้นะครับเฮ้ยพี่บอยพี่บอยมาเขาบอกว่าอ่านของฉัน
ไหนอ่ะ
อ่านของฉัน
คุณบอยปกรณ์ดูหรือเปล่าคะ แน่จริงเปิดดูเดี๋ยวนี้นะ
พี่บอย
ดูแล้วแท็กมาด้วย
เปิดจอยดิเปิดจอย
คุณบอยจะจอยไหมคะ
เออจอยต้องช่วยโปรโมทละครเราด้วยนะ
สรุปเขาเข้ามาในช่องช่องพี่ปานแหละคือโปรโมทของเขาเอง
หายไปแล้ว
เทวราชร้ายเหมือนตัวจริง
ดูจากอังกฤษ
เทวราชร้ายเหมือนตัวจริงไหมคะ
ไหมคะ
ตัวจริงตัวจริงคิมิโนโตะครับ ใส่หัวนี่คือแบบออกมันน้อยไป
พี่บอยถามว่าคิดถึงฉันไหม
อุ้ยอุ้ย
นะ
มาจริงเหรอ
สุรี สุรีสวยมาก
โอเค
แล้วคือ
ปั่นไม่ไหวอ่ะ
สวยมาก
สวยมาก สวยมาก แหมพอเป็นอิสระแล้วจะพูดอะไรก็ได้อะเนาะ
โอ้ตายละ
มันไม่มีอะไรขึ้นมาอีกเหรอ
เธอต้องเลื่อยมันไปเยอะแล้วไง
อ่ะ อ่ะ มาฝากก็หากับพี่การ มานี่ ผีเท่าจะมาหลอกทุกคน
อะไร
ไม่มีใครคุยกับเราเลยอ่ะมี
เพราะว่าทีมของเราจะแปลเรื่องนี้เป็นภาษาจีน
อุ้ย
หมายถึงว่าแฟนๆของพี่ปังเหรอ
ไม่รู้อ่ะมีคนคอมเมนต์มา
ใครอ่ะ
นครสนุกมากเลยเมื่อคืน
ของเรา ชื่ออะไรอ่ะ
คืนนี้ดูอีกนะคะ
just bin
คุณเหนเว
เปิดรอแล้ว เปิดรอแล้ว
ดีครับแปลให้ด้วย ส่งออกให้ยิ่งดีครับ อ้าว
ไหนกี่โมงแล้วเนี่ย
พี่บอยถามว่าคิดถึงฉันไหม
ทำไมยังเรียกร้องอ่ะ
พี่บอยว่างเหรอ
เออ
วันนี้ไม่ไปกินเนอร์โอมากาเสะอะไรเหรอ
มีความแซว
บีคุยเรื่องละครหน่อยไหมบี
พี่ปังสวยมากเลยคือเราหล่อมากนะครับ สรุปพี่ปังสวยหรือเขาหล่อครับ หนูหนูฟิล์มเขินน้องปังบ้างไหม
เขินไหมคะ
เขินครับเขินครับ เขินเก็บอาการอยู่ครับ
อะไรอ่ะ
spoil ฉากคืนนี้ด้วยได้ไหม คืนนี้ยุมหัวเทวราชได้ไหม
ไปอยู่ไม่เลยค่ะตอนนี้
เห็นไหมว่ามันไม่ใช่แค่ผมเสียงดังครับเพราะว่าที่กองนี้ก็คือเสียงดังกันทุกคน อินซีอินซีมาเปิดตัวก่อนละครมาเร็วอินซีมา
อินซีมาเร็ว อินซีมาแล้วค่ะทุกคน
พี่ปังน่ารัก ช่องวันครับช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับสองทุ่มยี่สิบเปิดรอกันหรือยังจะมาแล้ว
อินซีมาแล้วค่ะ
ขอบคุณอินซีครับ
แน่
เพื่อนรักของเทวราชเอง
ใครถามอะครับ
ไม่ไม่มี
เขาถามหาอินซีอยู่ไหน
อ๋อ ครับ ฮะ ทุกคนไม่มีใครสนใจ
กินมาก
ไอ้เนี่ยทุกคนมาด้วยความหิวโหยไงเขากลับมาฝากท้องที่นี่ พูดคำว่าสวัสดีเป็นภาษาเวียดนามหน่อยซินจาว
มีอะไรอีกอ่ะ เฮ้ย
ได้แค่นี้แหละ ได้แค่คำว่าสวัสดี
นี่น้องมารีแสดงดีมาก ใช่ค่ะ แล้วน้องมารียังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งเรื่องเลยใช่
ใช่ครับตลอดทั้งเรื่อง สรุปอันไหนมันอันนี้มันช้าใช่ไหม
อันเนี้ยเร็ว
อันนี้มันช้าแต่ว่าพี่ปางเห็นปะมันจะมันต้องเพ่งนิดนึงไหม
อันนี้คือเร็ว
ผมรู้สึกว่ามันไกลอ่ะ
ประมาณนั้นแหละ
วันนี้ก่อนแชร์รูปพี่ขึ้นว่าอะไรพี่มาดูอะไรวะ
ไม่รู้ไม่ทัน
อ่านไม่ทันแล้ว อย่างเงี้ย
อันไหน
ตอบหนูหน่อยค่ะ พี่ปางกับพี่ฟิล์มเป็นไอดอลทั้งคู่เลยดีใจจัง
spoil คืนนี้ให้หน่อย
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ
เลยเอ้ยขอบคุณครับ spoil ฉากคืนนี้ด้วยได้ไหม
spoil
คืนนี้เจอกันที่ต้นตาลครับ spoil เท่านี้พอ
พอได้แล้ว
นะ
ใช่ป่ะ แค่นี้แหละ ทุกคนเจอกันในละครนะคะ
โอเค เจอกันในละครนะครับสองทุ่มยี่สิบนะ อย่าลืมนะ พวกเรารอทุกคนอยู่ทั้งในทีวีแล้วก็ใน Twitter บ๊ายบายครับ
บาย
ค่ะ